คลิปนี้ต้องดูเลยนะครับ รถหลุดจองนะครับ altis 1.8G Hybrid Mid นะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ 23 โลลิตร ปี 2019 ราคาไม่ข้าม 500,000นะครับ ราคาแค่ 489,000 เท่านั้นนะครับ รถมือเดียวนะครับนะ รถบ้านมือเดียวสภาพสวยงามมากเลย ข้างในนี่คือใหม่เอี่ยมเลยนะครับ มีกล้องถอยนะครับ มีจอทัชสกรีน เกียร์ออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจนะ ดูคลิปให้จบเลยนะครับ นานๆจะเข้ามาที ใครอยากได้รถบ้านมือเดียวนะครับ อึดถึกทน อัลติสสีขาวมุกหายากนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ เพราะเดี๋ยวผมพารีวิวภายนอกและภายในเหมือนพี่มาชมรถเองที่เพชรยนต์เลยนะครับนะยางปี 24 นะครับ ล้อแม็กไม่มีขูดไม่มีเบียดเลย ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ใครสนใจดูผ่านสวัสดีครับ พี่ๆทุกๆคนแล้วก็ FC ทุกๆท่าน ที่สนใจ altis 1.8 Hybrid Mid นะครับ มีหลุดจองมาอีกหนึ่งคันนะครับ อัลติสสีขาวมุกนะครับ ปี 2019 นะพี่ ราคาแค่ 489,000 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับ ใครเงินเดือน 16,000 ขึ้นไปนะครับ มาจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เครดิตดีนะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ 1.29%ที่ 3 ปี หรือว่า 1.99%ที่ 4 ปีนะครับ เพชรยนต์นะ เรามีดอกเบี้ยที่ดีที่สุดเลย เพราะเราเป็นดีลเลอร์เกรด A นะครับ เราส่งให้แบงค์นะครับ เดือนเดือนหนึ่งนี่คือเป็นพันล้านเลยเนาะพี่ เอ้ยโทษนะครับ ปีหนึ่งเป็นพันล้านเลยนะ ไม่ใช่เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเราขายได้ 200 กว่าคัน พี่ลองคิดดู สต็อกมีให้เลือก 400 กว่าคัน แต่ว่าเราขายไป 200 กว่าคันแล้ว พี่ลองคิดดูนะ มีที่เป็น 10 20 ไร่แบบนี้เลยนะครับ มีรถให้เลือกมากเยอะมากเลยนะ เป็น Toyota แล้วก็ Honda แต่ที่แน่นอนเลยคือรถสวยๆนะครับ มันจะหายไปก่อนนะพี่ เพราะว่าเซลล์เขาจะขายรถดีๆก่อนแล้วผมนะครับก็เป็นเซลล์อีกหนึ่งคนนะ เซลล์ที่อยากให้พี่ได้รถดีๆนะครับ มาเจอผมแล้วผมก็อยากให้พี่ได้รถที่ไมล์น้อยที่สุดนะครับ ไม่ใช่รถที่แบบค้างสต็อกแล้วอยู่นานแล้วเนาะ ผมเลยเอารถใหม่ๆ หรือรถหลุดจองที่สวยๆ ราคาดีๆ มารีวิว อย่างคันนี้ไมล์แค่110,000เท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ Altis 1.8 Hybrid Mid นะครับ ปี 2019 นะครับ ออปชั่นครบแล้วนะครับ เหมาะสมกับการใช้ชีวิต เหมาะสมกับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ทั่ว ๆ ไปนะครับนะ สวยงามมากๆเลยครับ ผมเช็คน็อตทุกจุดแล้ว คือสภาพสวยงามเลยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ คุณภาพดีมาก ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเพชรยนต์เราเปิดมาแล้ว 26 ปีนะ ร่วม 26 ปีแล้ว เรายืนอยู่บนสาขาใหม่ของเรานะครับ สาขาสุวินทวงศ์46 นะครับนะ ถ้ารถไม่ดีจริงนะครับ ผมไม่ขายหรอกนะ ถ้ารถไม่ดีจริง ผมไม่ขาย ผมไม่ทำให้ชื่อเสียง ผมเสื่อมเสียหรอกนะครับนะ เอาล่ะผมพูดเยอะแล้วนะครับ ใครสนใจนะ ติดต่อมาเลยนะครับ มุมขวาล่างนะครับของคลิป 0624155558 นะครับ เป็นเบอร์ตรงของผมนะครับ ไม่ได้ผ่านแอดมินหรือใครใด ๆ ทั้งสิ้นเดี๋ยวผมดูแลพี่เองนะครับนะ มาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะครับนะอัลติสนะครับนะ ตัว Hybrid Mid นะครับ ข้างหน้าจะมีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นไฟ LED Projector นะครับ ไฟ LED อัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว เปิดปิดอัตโนมัตินะครับนะ เป็นโครเมียมตัดแบบนี้เลยสวยๆ งามๆเลยนะครับนะ เวลาเรา กดล็อกนะครับ กระจกนะครับพับมันก็จะพับได้นะครับ กระจกด้านข้างมันก็จะพับออกมากางออกมานะครับ อัตโนมัติเลยนะ ใครสนใจนะ ดูเลยนะครับคันนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับ body เอยอะไรเอยนะครับ สีนี้คือไม่ต้องเก็บเพิ่มแล้ว พี่ลองดูดิเหลี่ยมสันกระโปรงรถนะครับ ยังคมเลยนะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มไม่มีรอยขนแมวใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ดูล้อสิครับนะครับ นะได้เป็นล้อแม็ก 16 นิ้วนะพี่เนาะยางโยโกฮาม่าปี 24 ใช้ได้ยาวๆเลยนะ ผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะ ว่าคันนี้นุ่มจริง นุ่มนะครับ แล้วก็ทนด้วยอะไหล่หาง่าย ซ่อมง่าย ไม่งอแงนะ ใครอยากได้อัลติสหรือแบบเบื่อรถไฟฟ้าอยากมีรถน้ำมันสักคัน C segment ราคา 489,000 มาจัดได้เลยนะพี่ ไม่ว่าพี่จะอยู่เหนือใต้ออกตกนะครับเรามีนะไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงที่บ้านเลย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มีไฟแนนซ์รองรับกว่ามากกว่า 10 สถาบันนะครับ ใครที่คิดว่าตัวเองเครดิตไม่ดีหรือเคยล่าช้าสักเดือน 2 เดือน มาปรึกษาผมเดี๋ยวผมดันไฟแนนซ์ให้ผ่านเองไม่ต้องเป็นห่วงนะ นี่นะครับใครดูรถไม่เป็นนะครับ ต้องดูแบบนี้เลย กระจกโตโยต้าเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนะ ภาษีเราต่อให้แล้วนะครับ ถึงปี 2569 นะครับนะ มีนาคมนะครับ นะ แต่เดี๋ยวถ้าใครมาซื้อเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมต่อให้เพิ่มอีกนะครับ ถึงปี 2570 เลยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เพราะว่ามันใกล้หมดแล้วเนาะ นะครับ เรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ มีให้แล้วเรียบร้อย LED นะครับ กระจกมองข้างนะครับ นะ ใครดูรถไม่เป็นนะครับ ดูสิ่งที่ต้องดูต่อไปน็อต หัวเสาน็อตต่างๆนะครับนะ นี่นะครับ เดิมๆเลยไม่มีรอยขยับเลยนะครับ เรารู้เลยนะครับว่า รถอะเดิมสภาพดีนะครับนะ แล้วก็นี่นะครับแผ่นเพจนะครับ ปี 19 ด้วยพี่โคตรโชคดีนะปลายปีนะครับ อย่าเรียกว่ารถปี 19 เลย เพราะมันผลิตธันวาคมนะครับ เรียกว่าปี 20 ดีกว่านะครับ รถอัลติสนะครับ ปี 19.20 นะพี่ สภาพใหม่เอี่ยมเลยเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แอร์ dual zone ให้เรียบร้อยแล้วครับ นะพวงมาลัย multifunction นะครับ ไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้างบนนะไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมเลยสภาพใหม่กริบเลยนะครับนะ หัวน็อตตรงเสา A นะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ พี่เนาะใครอยากได้รถคุณภาพดีๆนะครับ มาซื้อที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับนะ เพราะว่าเรานะครับรับประกันรถของเราเป็นรถเกรด A ระบุในสัญญาเลยนะครับนะ ไม่ดีจริงไม่ขายนะครับ แล้วก็นะอัลติสนะครับที่สำคัญ เบาะหลังนะครับ มีแอร์ให้นะครับ ถ้า Civic นะครับ Civic จะไม่มีแล้วก็ ราคาก็ Civic ก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับนะ มา110,000เท่านั้นนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนะครับนะ โลโก้ไฮบริดอะไรต่างๆ นานาอยู่ครบหมดเลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟข้างหลังเป็นไฟ LED นะครับนะ สวยงามมากเลยนะพี่นะ ให้ดูยางทุกล้อเลยนะครับ ไม่มีสลับนะครับ ยางปี 24 หมดของโยโกฮาม่านะ มีดิสเบรกให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เครื่องยนต์เบนซิน 1,800 ซีซีทำงานกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพี่ เนาะ 122 แรงม้านะครับนะ ไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เอื่อยเกินไปนะครับ ขับดีๆเลยนะครับ เหมาะสมมากเลยนะ นี่นะครับ ข้างในนี่คือไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มแห้งๆแบบนี้เลยนะ ผมเช็คให้พี่ดูหมดแล้วนะครับนะตะเข็บอะไรต่างๆ นานานะครับ นะแนบชิดติดสนิทเลยนะครับนะ ตรงบ่วงซุ้มล้อต่างๆ นานานะครับ ผมเช็คให้หมดแล้วนะ ซื้อรถทั้งที่แล้วนะพี่ซื้อรถกับคนที่ไว้ใจได้ดีกว่านะครับ ซื้อรถมือสองทั้งที่อยากให้พี่นึกถึงเพชรยนต์นะ ไม่ใช่แบบ อยากได้รถราคาถูกๆ ไปซื้อใน Facebook แบบซื้อไปซื้อมา คือมันไม่คุ้มอะพี่เนาะ มันไม่คุ้มเลยอยากได้รถบ้านมาซื้อกับผมดีกว่านะครับ ผมคัดมาให้แล้วนะครับ รถดีๆ ถูกๆนะ ที่มันดีจริง สภาพเกรด A จริงอยู่ที่เพชรยนต์หมดแล้วนะครับ แผนกจัดซื้อเรามีกว่า 10 กว่าแผนก พี่ลองคิดดูนะ พี่คิดว่าเราจะจัดหารถดีๆ ถูกๆ ไม่ได้เลยเหรอเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ขายถูกที่สุดในตลาด เพราะว่ารถที่ถูกที่สุดในตลาดพี่มันไม่ใช่รถเกรด A มันเป็นรถเกรดอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะถ้ารถเกรด A ดีจริงนะครับ ผมสู้ราคานะ ผมเท่าไหร่ผมก็สู้ พี่ก็รู้อยู่นะครับนะ สภาพใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ 0624155558 นะครับ มุมขวาล่างนะครับ เบอร์ผมนะครับนะ หรือว่าอยากดู part ไหนเพิ่มเติมก็ทักไลน์มาได้นะครับ มี ID แล้วนะ เรามี ID กันแล้วนะครับนะ หัวน็อตต่างๆ นานานะครับ อยู่ครบหมดเลย หรือว่าพี่อยากอยู่ดูจุดไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็ไลน์มาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรูปไปให้นะครับนะ ทักมาปรึกษาได้นะครับ ไม่คิดสตางค์สักบาทนะครับ นะเบาะคนขับนะครับเขาจะปรับไฟฟ้าเรียบร้อย แล้วก็ปรับด้านหลังออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญพี่ตรงเนี้ย พวงมาลัยนะครับ คือมันจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพี่ ใครเคยใช้พวงมาลัยเก่ารู้นะว่ามันแบบขับยากเนาะกว่าจะเลี้ยวทีนะครับ ต้องใช้แรงเยอะแต่ว่าอัลติสนะ นี่คือเลี้ยวง่ายนะครับ ขับง่ายสะดวกสบายนะครับ เหมาะสมกับเป็นรถที่เราใช้ทุกวันเลยนะพี่เขาหน่วยงานทุกหน่วยงานเขาเลยซื้ออันนี้รถอัลติสเยอะนะ จะมีรถอัลติสรถหน่วยงานเยอะ เพราะว่ามันเป็นรถที่ถึกทนพี่เนาะพี่ๆคนไหนคิดว่าแบบเฮ้ยเงิน400,000เอาไปซื้อรถไฟฟ้าดีกว่า พี่ผมขอพูดไว้ก่อนเลยว่ามันคนละวัตถุประสงค์เนาะ คนละวัตถุประสงค์พี่จะมาซื้อรถไฟฟ้ามือสองกับผมก็ได้ผมก็มีให้เลือก แต่ว่าคนที่อยากได้อัลติสคือคนที่เห็นอัลติสเห็นโตโยต้าตั้งแต่เด็กแล้วมีศูนย์ทั่วประเทศอะไรหาง่าย ทุก อู่ซ่อมได้ แล้วก็ราคาตลาดมือสองดีนะ อย่างคันนี้พี่ซื้อไป 489,000 นะ ไมล์110,000พี่ขับไปไมล์200,000พี่ขับไปไมล์200,000ขับไป2-3 ปี พี่ก็ยังขายได้300,000ปลาย400,000พี่เนาะพี่ไม่ได้จะขาดทุนเยอะเนาะ ไม่ได้เหมือนซื้อรถป้ายแดงเนาะพี่ที่แบบซื้อไปปุ๊บพี่ขาดทุนแบบ500,000ล้านหนึ่งเลยเนาะคือคนเขา คนละวัตถุประสงค์พี่เรียกกันแบบนี้ดีกว่านะ แล้วใครที่หาอัลติสอยู่นะครับนะทักผมมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำตัว GR Sport ผมมีให้เลือกทุกรุ่นเลยนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เดือนนี้อย่าลืมนะ ใครเครดิตดีนะครับ มาจัดดอกเบี้ย 1.99%ได้เลยนะครับนะหรือว่า 1.29%นะครับที่ 3 ปีนะครับ วันนี้ข่าวตี๋ก็พูดเยอะแล้วนะครับนะ ขอไปก่อนดีกว่านะครับ ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ